ใผพ่องตี้เป๋นสายภาพ สายภาพกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาล ประมาณว่า เอาภาพไปติดไว้ต๋ามอันป๋ายเตียง บนหัวเตียง ตี้นอน ติดไว้ต๋ามห้องน้ำ ต๋ามกระจก ต๋ามอะหยังตี้เฮาเห็นบ่อยๆ เนี่ย พอเห็นบ่อยๆ แล้วเฮาจั้งดึงดูดได้ ใผเป๋นแบบอี้พ่อง เปิ้นฮ้องว่าสายภาพ เห็นแบบภาพอะหยังตี้เฮาติดหน้าจอโทรศัพท์เนี่ย เฮ้อ อยู่ไปอยู่มาเนี่ยอย่างเฮาแบบว่าดึงดูดได้แบบนั้นเฉยเลยเนี่ย คือเฮาเป๋นสายภาพ ถ้าเฮาฮู้ตั๋วว่าเฮาเป๋นสายภาพแล้ว อยากจะดึงดูดได้เร็วและมากขึ้นอีก หื้อใจ๊สายภาพหื้อเป๋นประโยชน์โดยการเขียนบทภาพยนตร์ในหัวของเรา หื้อเฮาเข้าไปอยู่ในความฝันของเฮา สมมุติว่าเฮาเห็นภาพบ้านเนาะ บ้านของฉัน เป๋นหลังแบบนี้ สีขาวนะ หลังคาสีทองนะ ทางเข้าบ้านแบบนี้ มีสระว่ายน้ำตรงนี้ หลังบ้านเป็นแบบนี้ หน้าบ้านเป็นแบบนี้ โรงจอดรถอยู่ตรงนี้ หื้อเฮาใจ๊ เปิ้นฮ้องว่าวิธีแบบว่า เหมือนเฮาเขียนบทภาพยนตร์หื้อตั๋วเองอะ หื้อเฮาบรรยายว่า อี่ปี้ใจ๊เทคนิคนี้นะ อี่ปี้ดึงดูดได้ดีขนาด หื้อเฮาบรรยายว่า บ้านของฉัน กำบรรยายเนี่ย เปิ้นฮ้องว่ามันเป๋นเฮากำลังสื่อสารกับจักรวาลผ่านอารมณ์และความรู้สึกเฮาเนาะ บ้านของฉันเป็นบ้านเงินสดราคา 10 ล้าน พร้อมสระว่ายน้ำ บริเวณบ้าน มีสวนหน้าบ้าน มีสวนดอกไม้ มีสวนกล้วยไม้ มีสระว่ายน้ำอยู่ตรงหน้าบ้าน และฉันกับครอบครัวก็มักจะพากันอย่างเงี้ย ทำให้มันเป็นบทภาพยนตร์ในหัว ถ้าฉันเดินเข้าบ้าน สิ่งแรกที่ฉันจะต้องเจอคือสวนกล้วยไม้ และฝั่งซ้ายมือจะเป็นสระว่ายน้ำ และฉันเดินผ่านโรงจอดรถจะเป็นทางเข้าบ้าน และมีห้องของแม่ของฉันอยู่ทางซ้ายหรือทางขวา ห้องครัวห้องรับแขกอยู่ตรงนู้นตรงไหนแล้ว และได้ยิน รู้สึก เห็นภาพ ได้กลิ่น ได้ยินเสียง เหมือนบทภาพยนตร์นะเจ้า เหมือนเฮาเขียนบทภาพยนตร์นั้นน่ะ บ่ใจ้แค่เห็นภาพ แต่มันรู้สึก มันได้กลิ่น มันได้ยินเสียง มันสัมผัสจริง เหมือนเราเข้าไปอยู่จริงๆ เหมือนเราดูหนังอะ แต่มีเราเป็นตัวแสดงอยู่ในนั้น มีคนที่เรารักประกอบฉากอยู่ในนั้น ได้ยินแม้กระทั่งแม่เฮาอู้ว่าจาใด ได้ยินแม้กระทั่งเสียงลูกเฮาอะ ฮ้องเฮา อู้กับเฮาว่าจาใด แม่ผมไปเล่นสระว่ายน้ำนะ แม่เอิ้นอู้กับเฮาว่า เย็นนี้เดี๋ยวแม่ผัดกะเพราหื้อกิ๋นนะลูกเน่อ เห็นไหมคะ นี่คือการสร้างเหตุการณ์ประดุจการเขียนบทภาพยนตร์ นี่จะเป็นเทคนิคตี้เฮาสามารถดึงดูดสิ่งตี้เฮาปรารถนาได้เห็นผลชัดเจนมากๆ เพราะเฮากำลังใช้กฎแห่งแรงดึงดูดสายภาพ สายภาพเสร็จแล้วเฮารู้สึกอินฟิน เฮาพูดตาม แล้วก็เฮาก็ acting ตามว่าเรามีเรียบร้อยแล้ว แถมยังเขียนบทภาพยนตร์ให้เกิด feeling จักรวาลนี้สื่อสารกับเราผ่านอารมณ์และความรู้สึก ขณะที่เราเขียน เราอู้ เราเห็นภาพ เรารู้สึก เราเห็นภาพ เรารู้สึก และมีอารมณ์และความรู้สึกเสมือนเราอะไปอยู่ตรงนั้นจริงๆ เหมือนบทภาพยนตร์ เห็นไหมคะ มันจะดึงดูดได้เร็วมาก เพราะจักรวาลนี้สื่อสารกับเราผ่านอารมณ์และความ